สิบเอ็ด คู่เลขโกยทรัพย์ที่จำเป็นที่จะต้องมีในเบอร์มือถือค่ะอ่าจดกันให้ดีๆนะคะ สิบเอ็ด คู่เลขโกยทรัพย์นี้ เวลาให้เลือกให้เลือกเจ็ดตัวท้ายของเบอร์โทรนะคะยังไงก็จำเป็นที่จะต้องมีคู่เลขนี้เอาไว้เพื่อในการเรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกเงิน ไม่ใช่ว่าไม่ใช่จำเป็นที่จะเป็นเงินก้อนโตนะแต่ว่ามันจะทำให้คุณอ่ะมีเงินไหลมาเทมาแบบง่ายขึ้นคุณหยิบจับอะไรมันก็จะเป็นเงินเป็นทองคู่เลขแรกนะคะคือหนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะคู่ที่สองคือหนึ่งห้าห้าหนึ่งคู่ที่สามคือสองสอง สองสองอ่ะใครถ้าแบบ รู้สึกว่าถ้าเงินมันหายากหรือว่าถ้าทำเหมือนออนไลน์อย่างเงี้ยแนะนำให้ใช้เลขสองสองนะสองสองทำให้เงินไหลเข้ามาแบบบ่อยๆเรื่อยๆถี่ๆอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ใช่เงินก้อนโตแต่มาบ่อยๆถี่ๆเวลามันรวมกันมันได้เยอะนะอ่าสองสองนะคะแล้วก็สองสามสามสอง และสองสี่สี่สอง สองสี่สี่สองเป็นเลขเหมือนนางเอกเป็นเลขเสน่ห์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ไหนหรือลองสังเกตก็ได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับการขายออนไลน์หรือต้องติดต่อประชาสัมพันธ์ส่วนใหญ่เขาจะมีเลขนี้ติดไว้ในเบอร์นะคะ อ่าเลขถัดไปก็คือสองแปดแปดสองกลุ่มสองแปดก็คือเหมือนคลิปเมื่อวานคือเลขเงินก้อนโตค่ะและ อ่าสองสามแล้วก็หกสี่หกสี่สี่หกอ่าอันนี้ก็เป็นนางเอกเหมือนกันนะ แต่แต่ถ้าจะนางเอกสุดๆเลยต้องเป็นหกห้าห้าหกค่ะหกห้าห้าหกแล้วก็หกหก อ่าแล้วก็หกหกนะคะ แล้วคู่ถัดไปก็จะเป็นหกเก้าเก้าหกและคู่สุดท้ายคือเจ็ดแปดแปดเจ็ดค่ะเจ็ดแปดแปดเจ็ดกับสองแปดเป็นกลุ่มของเลขก้อนโตแต่ว่าถ้าเลือกสองคู่ให้มีสิบเอ็ดคู่นี้นะคะย้ำว่าให้มีสิบเอ็ดคู่นี้อ่าใครจดไม่ทันลองย้อนไปฟังดูได้นะคะวันนี้จะออกมาแบ่งปันคลิปแบบนี้ให้ฟังบ่อยๆบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นแล้วให้ทุกคนได้รู้สึกว่าเอ้ยฉันจำเป็นที่ต้องมีเบอร์มือถือเกี่ยวกับเลขนี้แบบนี้นะคะแต่เลขจะส่งผลเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะในเจ็ดตัวท้ายอ่ะมันจะต้องเป็นเลขมงคลทั้งหมดทั้งเจ็ดตัวนะมันถึงจะส่งผลดีอันนี้ขอย้ำเลยนะคะว่าพลังงานของเบอร์โทรเป็นพลังงานที่ช่วยเราได้มากถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะให้เปลี่ยนอย่างเช่นรหัส เอ ที เอ็ม กับเบอร์โทร ครีมแนะนำเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรเพราะว่าเขาจะครอบคลุมมากกว่าเปลี่ยนหนึ่งครั้งสามารถให้ชีวิตเราอ่ะดีขึ้น ยาว ห้าถึงสิบ ปีอ่าและวันนี้มีพิเศษนะสำหรับคนใน LINE เท่านั้นนะคะมีเลขมงคล มีเบอร์มงคลอ่าเมื่อวานนี้คือโซเอาภายในครึ่งชั่วโมงนะ วี ไอ พี ห้าดาวห้าดาวคือโซเอาภายในครึ่งชั่วโมงวันนี้มีเริ่มตั้งแต่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย สามพันเก้าร้อย แล้วก็ หกพันเก้าร้อย นะคะเดี๋ยวจะเอาเบอร์ขึ้นให้ดูนะถ้าใครสนใจก็ ซี เอฟ ได้เลยนะเลขแรกค่ะคือเลขนี้อ่าเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ ว้าว อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดู ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอ่ะดูที่ราคาก็ได้ค่ะ อยากดูเบอร์นี้ค่ะ อย่างเบอร์นี้คือ หกหกเก้าหกหกสองสาม อันนี้เลขเงินทั้งนั้นเลยนะ อ่า อันนี้เป็นราคาพิเศษจริงๆ เซตเนี่ยคือจำง่ายมากนะคะ มาดูเบอร์ที่สองค่ะ อ่า เบอร์ที่สองคือเบอร์นี้ค่ะ สามพันเก้า ใครเร็วใครได้นะคะ สามพันเก้าร้อย นะ เป็นเลขมงคล เป็นเบอร์มงคล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลุ่มเลขนี้คือ สามหกสอง เป็นเลขเงินอยู่แล้วนะ อ่า ย้ำว่าเป็นเลขเงินอยู่แล้วนะคะ อ่า และเบอร์ที่สามนะจ๊ะ เบอร์นี้ค่ะ เบอร์นี้จะบอกมาดูกันใกล้ๆเลย มีเลขเงินทุกตัวอักษรเลยเห็นไหมคะ หนึ่งสี่สองสองสองแปดสอง เป็นเลขกลุ่มเงินก้อนโตที่สำคัญ เลขหน้า ศูนย์เก้าเก้า หายากมากๆนะ และเลขเชื่อมก็สวยด้วย เลขนี้ใครอยากจัดรีบจัดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเป็นเกรด A บวกบวกเลย อ่า คือแต่ละวันเนี่ยเราก็จะมีเบอร์มาเพิ่มให้แบบวันละเบอร์ถึงสามเบอร์ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะ อันนี้ต้องรอรอติดตามเนาะ ติดตามที่ LINE นี้ละค่ะ LINE at momeve ห้าหกเก้า นะคะ และลองเอาไป list ดูว่าตอนนี้เบอร์โทรที่เราใช้อ่ะ มันมีเลขโกยทรัพย์อยู่หรือเปล่า อ่า ถ้ามีนี่ยินดีด้วยนะคะ อ่า ถ้ามีนี่ยินดีด้วยเลยนะคะ ใครสนใจก็แคปเบอร์ก็ได้หรือจะบอก